อัสสลามุอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะครับ Welcome to English class. I'm Slimin. Today we're going to study Unit 6 Lesson 3 วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ Lesson ที่ 3 นะครับ ซึ่งใน Lesson ที่ 3 เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของ conversation นะครับ บทสนทนานะครับ มันจะเป็นเรื่องราวนะครับ ต่างๆนะครับ จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ จะ ไปเฉลยนะครับของ lesson 2 กันก่อนนะครับ ของ lesson 2 เนี่ยนะครับ part ที่ 1 นะครับ ข้อ 1 ใหญ่นะครับ เขาให้ ตอบคำถามนะครับจาก ประโยคคำถามต่อไปนี้นะครับ ดูภาพแล้วก็ตอบคำถามนะครับ คำถามที่ 1 นะครับถามว่า does his knee hurt นะครับ Does his knee hurt นะครับเขาเจ็บที่หัวเข่าใช่ไหมนะครับหรือว่าหัวเข่าของเขาเนี่ยเจ็บใช่ไหม นะครับ ดูภาพเนี่ยเขา เอามือแตะที่หัวเข่านะครับ แสดงว่าเจ็บที่หัวเข่าจริงๆนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบว่า yes นะครับ yes หัวเข่าก็คือ เป็น เอกพจน์นะครับ his knee นะครับ หัวเข่าอันเดียวนะครับ ดังนั้น ก็ต้องแทน his knee ด้วยคำว่า it นะครับ ต้องตอบว่า yes it does นะครับ ถาม does ลงท้ายด้วย does นะครับ ขึ้นต้นด้วย does เวลาถามลงท้ายด้วย does นะครับ yes it does นะครับ ข้อ2นะครับ Does her toe hurt นะครับ นิ้วเท้าของหล่อนเนี่ยเจ็บใช่ไหมนะครับถ้าดูภาพเนี่ยไม่ใช่นิ้วเท้านะครับ แต่ว่าเป็นนิ้วมือนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยตอบ ไม่ใช่นะครับ ตอบ no นะครับ นิ้วมือ ถามนิ้วเท้าแค่อันเดียวนะครับ ก็ แทนด้วย it เช่นเดิมนะครับ yes it no it doesn't นะครับไม่ใช่นะครับ no it doesn't นะครับ ต่อไป ข้อ 3 นะครับ ถามว่า does your head hurt นะครับ Does your head hurt นะครับ เจ็บหัวใช่ไหมนะครับถ้าเราดูภาพเนี่ยเขาเอามือแตะที่ไหนครับนักเรียนแตะที่ เอวที่ท้องใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เจ็บหัวนะครับเขาไม่ได้ปวดที่หัวเขาปวดท้องนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบ no it doesn't นะครับ ข้อ 4 นะครับ Does her back hurt นะครับเขาเจ็บหลังใช่ไหมนะครับก็ตรงกับภาพนะครับ ก็ตอบ yes it does นะครับ ต่อไปข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 2 ใหญ่นะครับ Look and write questions นะครับ ให้ดูภาพแล้วก็คราวนี้ให้เขียนประโยคคำถามบ้างนะครับ ดูภาพข้อที่ 1 ก็ เขาเจ็บที่ข้อมือใช่ไหมครับเขาพันที่ข้อมือดังนั้นเนี่ยข้อนี้ถามว่า Does her wrist hurt? Does her wrist hurt? ข้อมือของเขาเจ็บใช่ไหมนะครับ เราใช้ her นะครับ เพราะว่าแทนผู้หญิงนะครับต่อไปข้อ 2 นะครับ เจ็บที่อะไรที่เท้านะครับ ที่ตาตุ่มนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบคนนี้ถามว่า Does her ankle hurt? นะครับ ต่อไปข้อที่ 3 นะครับ ข้อที่ 3 เนี่ยเขาเจ็บที่หัวไหล่นะครับ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยถามว่า Does his shoulder hurt? นะครับหัวไหล่ของเขาเนี่ยเจ็บใช่ไหมนะครับ เราเปลี่ยนจาก her เป็น his นะครับ เพราะว่าภาพเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับ ดังนั้นก็ต้องใช้ his shoulder หัวไหล่ของเขาผู้ชายนะครับและนี่คือเฉลยนะครับของ lesson 2 นะครับ ทีนี้ lesson 3 ในวันนี้เนี่ยเราจะเป็น conversation นะครับ เป็นบทสนทนาเป็น dialogue นะครับก็จะคาบเกี่ยวตั้งแต่ lesson 3 แล้วก็จนถึง lesson 4 เลยนะครับทีนี้เรามาดูคำถามนำตรงนี้นะครับคำถามนำถามว่า Look at Sam. Look at Sam นะครับ ให้ดูแซมนะครับ Does his arm hurt? แขนของเขาเจ็บใช่ไหมนะครับทีนี้มาดูนะครับช็อตที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวครูจะเปิดซาวให้นักเรียนฟังนะครับนักเรียนก็ดูตามนะครับ If you're ready, let's go. ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับ
Unit 6, Lessons 3 and 4. Shutterbugs.
We're ready. Let's take photos. We aren't feeling well.
ทีนี้ช็อตแรกนะครับช็อตแรกคนแรกนะครับบอกว่า We're ready, we're ready, let's take photos. We're ready, let's take photos นะครับ พวกเราพร้อมแล้วไปถ่ายรูปกันเถอะนะครับพร้อมแล้วไปถ่ายรูปกันเถอะทีนี้อีกคนหนึ่งนะครับ ก็มาบอกว่า We aren't feeling well. We aren't feeling well ก็คือเรารู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยสบายนั่นเองนะครับ พวกเราเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยสบายนะครับทีนี้ช็อตที่สองนะครับ
What's wrong?
Skateboard accident. I have a broken arm. I'm sorry, Sam. That hurts.
ช็อตแรกนะครับ ก็คนแรกนะครับ คนถามว่า What's wrong? What's wrong? แปลว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ What's wrong? นะครับ ทีนี้ผู้ชายใส่แว่นนะครับ ชื่อแซมนะครับ ก็ตอบว่า skateboard accident. Skateboard accident นะครับประสบอุบัติเหตุตอนเล่นสเก็ตบอร์ดนั่นเองนะครับ I have a broken arm. I have a broken arm. Broken arm แปลว่าแขนหักนะครับฉันแขนหักนะครับ ผู้หญิงก็ตอบว่า I'm sorry, Sam เสียใจด้วยนะ Sam that hurt นั่นเจ็บเจ็บเลยนะ that hurt นั้นเจ็บนะนั่นนะครับ ต่อไปนะครับช็อตที่ 3 นะครับ
What's wrong, Lisa?
I have a cough.
She has a cold, but she doesn't have a fever, and I have a toothache.
ทีนี้ แซมก็ หันมามองที่ลิซ่านะครับแล้วก็ถามว่า What's wrong, Lisa? เกิดอะไรขึ้นลิซ่าเห็นลิซ่าท่าทางแปลกๆนะครับทีนี้ลิซ่าก็บอกว่า I have a cough. I have a cough นะครับฉันไอ นะครับ ทีนี้ผู้หญิง คนนี้นะครับ She has a cold, but she doesn't have a fever. ก็บอกว่าหล่อน ลิซ่าเนี่ยเป็นหวัดนะครับแต่ว่าเขาไม่มีไข้นะครับ doesn't have a fever, and I have a toothache. ส่วนฉันเนี่ยปวดฟันโอ้เจ็บหมดเลยนะครับพวกเขานะครับ ทีนี้ ก็ช็อตที่ 4 นะครับ
Okay, let's go. I want to take pictures of animals and people and...
Ah, now I have a headache.
ก็เหลือ2คนนะครับ ผู้หญิงบอกว่าโอเค let's go งั้นพวกเราไปกันเถอะนะครับไป2คน I want to take pictures of animals and people and ฉันต้องการที่จะถ่ายรูปสัตว์ถ่ายรูปคนแล้วก็ไม่ทันจะพูดจบนะครับแซมก็บอกว่า now I have a headache. ตอนนี้ฉันปวดหัวแล้วนะครับสรุปว่า เหลืออยู่คนเดียวนะครับมันจะ ก็ไม่รู้ว่า cancel ถ่ายรูปมาไปคนเดียวนะครับ ที่เหลือคือป่วยหมดเลยนะครับ และนี่คือ บทสนทนานะครับ dialogue นะครับใน lesson ที่ 3 นะครับ ทีนี้เรามาดูแบบภาพเคลื่อนไหวกันต่อนะครับ
We're ready. Let's take photos. We aren't feeling well. What's wrong?
Skateboard accident. I have a broken arm. I'm sorry, Sam. That hurts.
What's wrong, Lisa?
I have a cough.
She has a cold, but she doesn't have a fever, and I have a toothache.
Okay, let's go. I want to take pictures of animals and people and...
Ah, now I have a headache.
นะครับนั่นคือแบบปรับภาพเคลื่อนไหวนะครับ ทีนี้ เรามาดูนะคำศัพท์จาก ตรงนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
Fever.
Fever นะครับ
Fever.
fever ก็แปลว่าไข้นะครับเป็นไข้
Headache. Headache.
Headache นะครับ headache ก็คือปวดหัวนะครับ
Broken arm. Broken arm.
Broken arm นะครับ broken arm ก็คือแขนหักนะครับ
Cold. Cold.
Cold นะครับ cold ก็คือเป็นหวัดนะครับ
Toothache. Toothache.
Toothache นะครับก็คือปวดฟันนะครับ
Cough. Cough.
Cough นะครับก็คือไอนะครับและนี่คือคำศัพท์นะครับเกี่ยวกับ ในวันนี้นะครับบทสนทนานะครับก็คือเป็นอาการนะครับอาการป่วยต่างๆนั่นเองนะครับทั้ง6อาการนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับข้อที่3หน้า50ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็น dictation นะครับ ให้ฟังแล้วก็เขียนนะครับแล้วก็จากนั้นก็ให้อ่านตามนะครับ
Unit 6, Lesson 3, Activity 3. Dictation. Listen and write. Then say.
1. Fever.
ข้อ1 fever นะครับ
2.
fever ก็คือเป็นไข้นั่นเองครับ fever เขียนยังไงครับนักเรียน fever นักเรียนลองกด stop แล้วก็ลองเขียนเองดูก่อนนะครับ เมื่อนักเรียนเขียนแล้วนะครับก็ ตอบเลยนะครับก็คือเฉลยก็คือ fever นะครับเขียนแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ
Headache.
Headache นะครับ headache นะครับก็คือ
3.
นี่นะครับ ต่อไป three นะครับข้อ3นะครับ
Broken arm.
Broken arm นะครับ broken arm นะครับเขียนแยกกันนะครับ broken แล้วก็ arm นะครับ ต่อไปนะครับข้อที่4นะครับ
4. Cold.
Four cold cold นะครับนี่นะครับ cold แปลว่าหวัดนะครับเป็นหวัด cold เนี่ย ความหมายเดียวกันกับคำว่าหนาวนะครับ cold แปลว่าหนาวก็ได้นะครับแปลว่าอาการหวัดก็ได้นะครับต่อไป
5. Toothache.
Toothache นะครับ toothache นะครับ ก็แปลว่าปวดฟันนะครับเขียนแบบนี้นะครับ toothache นะครับ
6. Cough.
สุดท้ายนะครับ six cough นะครับ cough นะครับ นี่คือ cough นะครับ เมื่อเราเรียนรู้นะครับจบลงแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ หน้า 44 นะครับ หน้า 44 lesson 3 นะครับ เป็นกิจกรรม complete นะครับ then unscramble the mystery word นะครับ ให้นักเรียน ดูคำต่อไปนี้นะครับคำที่เขาให้มาเนี่ยแล้วก็เรียบเรียงให้กลายเป็นคำที่ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วนะครับเอาเฉพาะตัวอักษรที่อยู่ในวงกลมเนี่ยมาเขียนลงไปนะครับ ตามลำดับหมายเลขที่กำกับข้างล่างนะครับ มันให้กลายเป็น mystery word นะครับคำปริศนาด้านล่างนี้นะครับ ว่าคำปริศนาเนี่ยคือคำว่าอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ See you again Unit 6 Lesson 4 Goodbye.